สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Table Cooking Enjoy Your Meal เกมในวันนี้ที่ผมจะมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆดูกันคือเป็นเกมจากดีไซเนอร์ชาวไทยนะครับนั่นก็คือคุณพิรณัฐปัญญาวิริยกุลนะครับก็เป็นทั้งดีไซเนอร์แล้วก็ออกแบบ art เองด้วยก็ทำ art ออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ทางลานละเล่นเนี่ยเป็น publisher ด้วยเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเกมนี้นะครับก็สามารถติดต่อไปที่ร้านลานละเล่นหรือร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ได้ทำการวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกม Table Cooking เกมที่ออกแบบโดยนักออกแบบไทยเนี่ยจะมีวิธีการ set up แล้วก็วิธีการเล่นยังไงกันบ้างนะครับโดยที่เกม Table Cooking เนี่ยจะเป็นเกมที่เรารับบทเป็นเหมือนกับ home cook เนาะก็เตรียมวัตถุดิบต่างๆ เพื่อทำอาหารกินเองนี่แหละแล้วก็จบเกมนะครับใครทำอาหารหลากหลายประเภทอะไรก็แล้วแต่นะครับรวมกันใครมีแต้มเยอะสุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของวิธีการ set up กันก่อนเลยอย่างแรกนะครับเราจะเอาในส่วนของตัว Market Board มาวางไว้ตรงกลางให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเกมนี้เนี่ยจะมีวัตถุดิบในการทำอาหารด้วยกันทั้งหมด 6 ชนิดนะครับเราก็จะเตรียมในส่วนของตัววัตถุดิบเนี่ยมาตามจำนวนผู้เล่นบวก2นะครับอันนี้ผมทำลองวิธีการ set up แบบ 2 คนเพราะฉะนั้นในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีชนิดละ 4 โทเค็นนั่นเอง จากนั้นเราจะเอาในส่วนของตัว cube เนี่ยมา mark ราคาของสินค้าของแต่ละชนิดเนี่ยไว้ที่ 5 บาทก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวราคาเนี่ยมันจะมีการ adjust จากการ set up ในส่วนของตัวเมนูที่เปิดมาในช่วงเริ่มเกมนะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการเตรียมในส่วนของบอร์ดผู้เล่นกันเนาะ บอร์ดผู้เล่นเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของห้องครัวนะครับ ห้องครัวเก่าๆเนี่ยกันคนละ1อันแบบนี้นะครับ เราก็จะได้รับเงินเริ่มต้นกันคนละ 30 บาท จากนั้นทำการแจกในส่วนของ Secret Card เนี่ยให้กับผู้เล่นคนละ3ใบ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยต้องเลือกทำการเก็บ1ใบนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น goal นะครับ ก็คือเป็น mission ลับสำหรับเรานะครับ ในช่วงของตอนจบเกม ก็ถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็จะได้แต้มตามการ์ดที่ระบุไว้นะครับ นี้ก็ทำการเลือกให้เรียบร้อยแบบนี้ละกัน จากนั้นเราจะทำการแจกในส่วนของเมนูนะครับ ให้กับผู้เล่นกันคนละ3ใบ โดยที่เมนูการ์ดเนี่ยผู้เล่นจะสามารถเลือกเก็บได้1ใบ2ใบหรือ3ใบก็ได้ จะเก็บกี่ใบก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยใบไหนที่ไม่เก็บเนี่ยก็เอาไปทำการ shuffle รวมกันในกองการ์ดเมนูเนาะ แล้วก็จะทำการเปิดมา 4 ใบไว้แบบนี้ หลังจากที่เปิดเมนูการ์ดมา 4 ใบเนี่ยให้เราทำการดูว่าเมนูการ์ดแต่ละใบนะครับมีการใช้วัตถุดิบเริ่มต้นเนี่ยอันแรกของแต่ละใบเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับ เราจะมาทำการ adjust ในส่วนของราคาชิ้นนั้นเพิ่มขึ้น1เลเวล โดยที่เราจะทำแบบนี้เพียงแค่เมนูการ์ด3ใบแรกเท่านั้นนะครับ ใบที่ 4 ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ หลังจากที่เราทำการปรับราคาวัตถุดิบตามเมนูการ์ด3ใบแรกที่เปิดมาแล้ว เราจะทำการลดราคาของวัตถุดิบที่เหลือที่เราไม่ได้ทำการปรับขึ้นในช่วงของตอน set up เริ่มเกมมาเนาะ อันนี้ผมเปิดมาเนี่ยมีผักมาใบแรกนะครับ เราก็ปรับผักเนี่ยก็จะเป็นราคา 7 บาทนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแป้งนะครับ เราก็ขึ้นไป 7 บาท อันถัดมาเนี่ยเป็นแป้งซ้ำนะครับ ถ้าเกิดมันซ้ำในใบที่3เนี่ยเราก็จะดูในใบถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น เนื้อนะครับก็ปรับขึ้นมาเป็น 7 บาทนะครับ มีอะไรที่ไม่โดนปรับบ้างก็มีไก่ มีปลา แล้วก็มีผลไม้นะครับ ก็ถูกปรับราคาลงมาเป็น 3 บาทแทนนั่นเอง ต่อมานะครับ เราจะทำการเตรียมในส่วนของตัวห้องครัวอัปเกรดนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ เราก็วาง stack เป็น supply แบบนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะได้ในส่วนของ player กันคนละ 1 ใบนะครับ โดยที่เกมนี้ก่อนอื่นเลย ผมก็ต้องขอขอบคุณทางร้านละเล่นด้วยนะครับ ที่ทำการสปอนเซอร์เกมนี้มาให้ทำการรีวิว แล้วก็ขอบคุณในส่วนของร้านมีนบุ๊กด้วยที่สปอนเซอร์ในส่วนของตัว Standard Wooden Coin มาให้นะครับ ก็จริงๆเขาก็มีเหรียญในเกมมาให้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้ในส่วนของ Standard Wooden Coin ในการสาธิตให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เท่านี้นะครับในส่วนของวิธีการ setup ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการเล่นกันเลย
ถ้าเพื่อนๆ เป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาประสบการณ์ในการเล่นบอร์ดเกมที่สนุกสนานและเพลิดเพลินคงไม่มีที่ไหนที่จะให้คุณได้มากกว่าร้าน Castle Black อย่างแน่นอน ร้านบอร์ดเกมที่จะรวบรวมบอร์ดเกมต่างๆ ไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมปาร์ตี้ เกมยูโร หรือแม้แต่เกมหายาก รวมถึงเกม Ameritrash ก็จะถูกมัดรวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว ที่นี่จะมีเหล่าน้อง GM ที่จะมาคอยดูแลอย่างดี เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกๆคน จะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนของพวกเรา อย่ารอช้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ที่ร้าน Castle Black นั่นเอง
วิธีการเล่นเกมนี้ต้องบอกเลยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เกมนี้เราจะทำการสุ่มหาใครเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับ ก็เกมนี้จะไม่มี first player นะ เราก็จะเล่นกันวนไปวนมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ trigger จบเกม การจบเกมเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้เล่นสามารถทำอาหารครบ 7 ใบก่อนเป็นคนแรกนะครับ เราก็จะ trigger จบเกมนะครับ แล้วเราก็จะเล่นกันให้ครบรอบนั้นกันก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดูว่าใครที่มีแต้มเยอะสุด คนนั้นก็เป็นผู้ชนะ แต้มหลักเกมนี้มาจากไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ menu card นี่แหละ การ์ดเมนูที่เราสามารถ cooking ได้นะครับ เราก็จะได้แต้มทางมุมบนขวาตรงนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัว menu card เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายประเภทเลยนะครับ รู้สึกจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทนะครับ ก็จะมี appetizer มีซุป มี main course แล้วก็มี dessert นะครับ ใครที่สามารถทำได้ครบทั้ง 4 ประเภทนะครับ ก็จะได้ 10 แต้มพิเศษเพิ่มไปด้วยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเปิดในส่วนของตัว mission card นะครับ ถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยก็จะได้แต้มตาม mission card ที่เราเก็บไว้ด้วยอย่างถัดมาในส่วนของตัววัตถุดิบต่างๆ ที่เราเก็บไว้อยู่ในตู้เย็นของเราจะได้ชิ้นละ 1 แต้ม แล้วก็ตัวอัปเกรดห้องครัวของเรานะครับ แต่ละชิ้นที่เราสามารถทำการอัปเกรดได้เนี่ยก็นับแต้มทั้งหมดเลยมีกี่แต้มก็รวมกันไปสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าถ้าเราถือ menu card แล้วเราไม่สามารถทำอาหารได้เนี่ย เราจะติดลบใบละ 2 แต้มตอนจบเกมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแต้มใครที่มีแต้มเยอะที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้เอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเล่นกัน วิธีการเล่นอย่างที่บอกไปก็ไม่มีอะไรยากนะครับ พอถึง turn ของผู้เล่นเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 action ให้ผู้เล่นเลือกเล่นเพียง 1 action ใน 4 action นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือการซื้อวัตถุดิบนะครับ ผู้เล่นสามารถเลือกซื้อวัตถุดิบได้เพียงแค่ 1 ชนิดเท่านั้น แต่ว่า ใน 1 ชนิดเนี่ยสามารถซื้อได้ 2 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยที่เวลาเราซื้อวัตถุดิบเนี่ยเราจะทำการดูเลยนะว่าราคาณขณะนั้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ หลังจากที่เราทำการซื้อไปแล้วเนี่ยราคาจะปรับขึ้นทันที แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการซื้ออันที่ 2 ในวัตถุดิบเดิมเนี่ยก็ต้องซื้อเป็นราคาใหม่ด้วย หลังจากที่เราทำการซื้อวัตถุดิบไปแล้วเนี่ยเราต้องทำการลดราคาวัตถุดิบ 1 ชนิดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่วัตถุดิบที่เราเพิ่งซื้อไป แล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อวัตถุดิบอันที่2เนี่ยไอราคาที่ลดเนี่ยเราจะลดราคาวัตถุดิบเดิมก็ได้นะครับหรือจะลดราคาวัตถุดิบชนิดใหม่ได้เช่นกัน ก็ต้องคอยดูแล้วก็คอยระวังเพื่อนให้ดีนะ ราคาไหนที่เราไปทำการลดเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยซื้อไปได้ราคาถูกนั่นเองในนี้ผมสาธิตผู้เล่นคนนี้ละกันผู้เล่นคนที่ซ้ายนะครับทำการซื้อวัตถุดิบทีนี้ในการเก็บวัตถุดิบของเราเนี่ยก็จะดูด้วยนะว่า player board ของเราเนี่ยจะมีตู้เย็นในการเก็บวัตถุดิบอยู่ก็คือเริ่มเกมมาเนี่ยเราเก็บได้ 4 ชิ้น แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาเกินเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาวัตถุดิบไหนเลือกเอาทิ้งออกจากตู้เย็นนะครับวัตถุดิบไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยก็เอากลับมาคืนที่ supply ไว้เหมือนเดิมรวมถึงวัตถุดิบที่เราใช้ทำการทำอาหารเนี่ยมันก็จะมาคืนที่ supply นั่นเองเราก็ดูเลยว่าเราอยากจะซื้ออะไรตอนนี้เนี่ยปลากำลังถูกนะครับเนี่ยผู้เล่นคนนี้ทำเมนูแซลมอนสลัดได้นะครับเขาก็ขอทำการซื้อปลา2ตัวเลยแล้วกันซื้อปลาตัวแรกนะครับราคา3บาทก็จ่ายเงินไปเลยนะครับ3บาททอน2บาทเอาปลามาเก็บไว้ที่ตู้เย็นหลังจากที่เราทำการซื้อวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องทำการลดราคาวัตถุดิบอันอื่นนะครับที่เราไม่ได้ซื้อใน action นี้นะครับเราก็ดูเลยว่าเราอยากจะลดราคาไหนอุ้ยผักนี่อยากลดราคาเลยเกินราคาแพงไปหน่อยก็ลดลงมา1ละกันแล้วก็ขอซื้อซ้ำอีกทีนึงนะครับซื้อปลาอีก1ตัวอันนี้ซื้อไปแล้วราคาปรับขึ้นเป็น5บาทนะตัวที่2ก็จะจ่ายอีก5บาทนะครับแล้วก็ไปลดราคาวัตถุดิบอีก1อย่างนะครับขอลดราคาอะไรดีขอลดเป็นส้มแล้วกันโอ้โหส้มจะถูกไปไหมเนี่ย2บาทขอลดเป็นตัวผักเหมือนเดิมก็ลดมาไว้แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผู้เล่นสามารถซื้อได้เพียงแค่1ชนิดเท่านั้นนะไม่สามารถซื้อปลาแล้วก็ไปซื้อเนื้ออันนี้ทำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันทำได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับความสามารถจากการอัปเกรดห้องครัวเดี๋ยวเราไปพูดถึงอีกทีนึงแล้วกันอันนี้คือ action แรกนะครับในการซื้อวัตถุดิบ action ที่2นะครับผู้เล่นสามารถทำการหยิบการ์ดเมนูได้นะครับโดยผู้เล่นสามารถทำการหยิบเมนูที่เปิดอยู่ตรงนี้4ใบหรือจะหยิบใบบนจากกองจั่วก็ได้นะครับหรือสามารถจ่ายเงิน3บาทเพื่อเคลียร์กองกลางที่เปิดอยู่นะครับเอาไปไว้ใต้กองแล้วก็เปิดใหม่แล้วก็ทำการเลือกหยิบนั่นเองนะครับอันนี้คือ action ที่2ก็คือการเลือกหยิบเมนูต่อไป action ที่3นะครับก็คือการต่อเติมห้องครัวนะครับในการต่อเติมห้องครัวของเราแต่ละชิ้นเนี่ยเราต้องทำการจ่ายเงิน10บาทนะครับแล้วเราก็ทำการเลือกต่อเติมห้องครัวอะไรก็ได้นะครับ1ชิ้นเลือกมาเลยโดยที่ในแต่ละแบบที่เราหยิบมาเนี่ยเราจะมีได้เพียงแค่1อันเท่านั้นเราไม่สามารถต่อเติมห้องครัวโดยใช้อันเดียวกันได้นะครับเนี่ยก็ทำได้แค่ชนิดละ1อันเท่านั้นเวลาที่เราทำการต่อเติมเนี่ยซื้อมาเรียบร้อยปุ๊บก็เอามาวางไว้ที่ห้องครัวของเราเนี่ยมันก็จะวางทับไว้แบบนี้แหละนี้ผมซื้อตู้เย็นมาใหม่เนาะมันก็จะมีที่เก็บวัตถุดิบเพิ่มเติมด้วยเนาะไอตัววัตถุดิบเก่าเนี่ยก็จะไม่หายไปนะหรือถ้าเกิดเราไปซื้อไอตัวนี้มานะครับเนี่ยมันจะเป็นอันเดิมเนี่ยเราก็วางทับไปเลยได้นะครับแบบนี้เนี่ยก็วางทับไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวตอนจบเกมเนี่ยไอตัวการอัปเกรดห้องครัวของเราเนี่ยทุกชิ้นเนี่ยก็จะได้คิดแต้มทั้งหมดนั่นเองครับไม่ต้องกลัวนะก็วางไว้แบบนี้ได้อันนี้ทำให้ห้องครัวเนี่ยเก็บได้ถึง8ชิ้นเลยนะครับแล้วก็ได้5แต้มตอนจบเกมด้วยอันนี้คือเลือกเอานะว่า10บาทที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจะอัปเกรดชิ้นส่วนไหนของห้องครัวนะครับแล้วก็ห้องครัวนะครับมีด้วยกัน3ชิ้นส่วนเนี่ยอันไหนที่เราทำการซื้อมาอัปเกรดเนี่ยเราจะได้ โบนัสเพิ่มเติมด้วย อย่างเช่นการอัปเกรดห้องครัวเนี่ยจะทำให้เราสามารถหยิบเมนูได้ 2 ใบนะครับในการทำ action เดียว อันถัดมานะครับก็คือเราสามารถปรุงอาหารนะครับได้ทั้งหมด 2 ครั้งใน 1 รอบนะครับ ซึ่งปกติแล้วมันเป็น free action เนี่ยเราสามารถปรุงอาหารได้เพียงแค่ 1 เมนูเท่านั้นนะครับ อันนี้สามารถปรุงได้ถึง 2 เมนูเลย อันถัดมานะครับ อันนี้แหละที่ทำให้เราสามารถซื้อวัตถุดิบนะครับได้ต่างชนิดกันได้ แล้วก็ซื้อได้ 2 ครั้งด้วยกัน แต่ว่าของที่เราทำการลดราคา เราไม่สามารถใช้ความสามารถนี้ไปซื้อไอราคาที่เราเพื่อ adjust ลดมาได้นะครับ ก็คือการทำ action ซื้อวัตถุดิบเนี่ยเราต้องทำการซื้อวัตถุดิบที่เราไม่ได้ทำการลดราคานั่นเอง โดยที่ total ในการซื้อของเราจะมีแค่ 2 นะ ไม่ใช่ว่าชนิดนี้ซื้อ 2 อัน ชนิดนี้ก็ไปซื้ออีก 2 อัน อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือในการซื้อของเราเนี่ยสามารถซื้อได้สูงสุด 2 ชิ้นเหมือนเดิม แต่ว่าเราสามารถซื้อต่างประเภทกันได้ แล้วก็ต้องไม่ใช่ประเภทเดียวกันกับของที่เราทำการลดราคานั่นเอง นี่ก็คือ action ต่อเติมห้องครัวนะครับ แล้วก็ action สุดท้ายนะครับ เป็น action ที่ไม่มีอะไรเลย ถ้าเกิดเราไม่มีเงินก็ขอเงิน 10 บาทได้นะครับ ก็คือ action ที่4นะครับ เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด4 action เนี่ยเราก็จะทำการเล่นแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีผู้เล่นคนใดนะครับ สามารถทำการปรุงอาหารได้ครบ 7 เมนูเราก็จะ trigger จบเกมนะครับ ก็เล่นกันให้ครบรอบนะครับ แล้วก็มาทำการนับแต้มกัน ใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเกม Table Cooking ก็เป็นเกมแนว Family นะครับที่สามารถเล่นได้ทั้งครอบครัว แล้วก็ artwork ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสมจริงสมจังมากในแต่ละเมนูเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหิวขึ้นมาทันทีเลยนะ เพราะว่าสีสันที่ทำออกมาเนี่ยโอ้โหดูแบบสมจริงสมจังมากนะครับ แล้วก็ยังไงเกมนี้ก็เป็นเกมจากนักออกแบบคนไทยนะครับยังไงก็สามารถไปช่วยกันอุดหนุนช่วยกันสนับสนุนนักออกแบบไทยได้นะครับ แล้วก็เกมนี้ก็ถือว่าได้ลานละเล่นเป็น Publisher ด้วย แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของผมในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเกมนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่ร้านค้าชั้นนำได้นะครับ หรือจะติดต่อไปที่ Publisher โดยตรงได้เลยนะครับ นั่นคือลานละเล่นนั่นเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อ Standard Wooden Coin นะครับของทาง Minbook อันนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไป หรือจะติดต่อไปที่เพจ Minbook ก็ได้นะครับโอเค ก็มีประมาณนี้แล้วกันยังไงสุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยละกัน คลิปหน้าผมจะมารีวิวบอร์ดเกมอะไร ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย